สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาต้มปลาร้าใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ สมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เฮาก็บ่อั่นยายก็บ่ได้ซื้อปลาร้าต้มขวด ใส่ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ แม่เพิ่นพาต้มเนาะจ้ะเนาะ อั่น ยายก็สิอั่นตักปลาร้าอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ ต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แต่ว่าปลาร้ายายอั่นอันนี้เฮ็ดได้ปีครึ่งแล้วเด้อจ้ะเด้อ ถังนี้ยี่สิบโลจ้ะ ถังนี้ยี่สิบโลได้ปีครึ่งแล้วยายบ่ทันได้เบิ่ง ยายบ่ทันได้อั่นกินนะจ้ะเนาะ มันมันปีหกเดือนนี่ล่ะ หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ยายก็หมักอันนั้นล่ะจ้ะหมักแช่น้ำเกลือ คือยายเฮ็ดอั่น ลงคลิปหนึ่งอยู่เด้อจ้ะเด้อยายเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ อันนี้ปลาร้าเนี่ย ใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะมันเลยเป็นเอเต้จั่งซี้มันเราบ่ได้ใส่ห้ำดอก จ้ะ ปลาร้าบองเอามาตำแจ่วกีกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะถังนี้ถังใหญ่ถังยี่สิบโลจ้ะยายก็เฮ็ดแต่ละยี่สิบโลยี่สิบโลเฮ็ดไว้หลายๆถังเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายก็สิต้มเด้อจ้ะเด้อแต่เบิ่งสูตรวิธียายสิต้มให้เบิ่งจ้ะ ยายเฮ็ดคลิปยาวๆก็เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะยายลงคลิปบ่เป็นยายเฮ็ดสั้นๆนะจ้ะเด้อยายสิตัดๆให้ลูกต่อส่งไปลูกทางไกลต่อลงคลิปให้ พี่น้องถ้าเบิ่งยายสิต้มปลาร้าให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะปลาร้าถังยายเฮ็ดไว้หลายถังอยู่จ้ะอยู่ใต้เคาน์เตอร์ล้างจานนี่จ้ะหลายยายเก็บไว้ เดี๋ยวยายสิต้มให้เบิ่งจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องส่วนผสมจ้ะเนาะแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ใบเตยยายใส่สามใบ จ้ะใบเตยยายใส่สามใบ ใบม่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่เราใส่เนาะจ้ะเนาะกำหนึ่ง ใบม่อนใส่ให้มันนัวจ้ะมีใบผักเกษตรไหมจ้ะ อันนี้ใส่ให้มันน้ำแดงเนาะจ้ะเนาะนี่ให้มันนัวให้มันน้ำแดง ใส่ให้มันน้ำแดงองตรง ปกติเอาเม็ดมันเอาเม็ดแก่ๆมันมาคั่วเด้อจ้ะเด้อปกติเอาเม็ดผักกระเฉดแก่ๆแห้งๆมาคั่ว คั่วแล้วก็สิอั่น น้ำมันก็สิออกแดงๆนะจ้ะเนาะ ยายมีหลายยายก็ใส่หลาย <laughs> ยายสะอ่อน ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะจ้ะยายเฮ็ดสูตรอั่นแต่เก่าแต่พ่อแต่แม่เฮาพาต้มเนาะจ้ะเนาะ อั่นแต่สมัยแต่กี้เพิ่นก็สิว่าลูกหลายเนาะเพิ่นก็สิเอาแต่เปียกใส่แม่นบ่พ่อแม่เฮาสิเอาแต่เปียกใส่ต้มใส่ปลาร้าใส่ตำบักหุ่งบัดนี้อั่น เพิ่นเอานี่ไว้ให้ลูกกินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สมัยแต่กี้เพิ่นเอาไว้อันนี้ไว้ให้ลูกกินเพิ่นเอานี่ต้มบัดนี้ยายบ่เอานี่ต้มจ้ะเพราะว่าเฮาเอาถิ้มให้เป็นปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะนี่ยายก็สิเอาเนื้อมันใส่จ้ะ สับปะรด <laughs> ยายก็น้ำตาลใส่จ้ะนะตาลปี๊บก็ได้ตาลทรายก็ได้ ยายมีสองน้ำตาลยายก็เอาใส่สองน้ำตาล ยายเดี๋ยวสิเอากะปิใส่เด้อจ้ะเด้อ กะปิใส่ เราอยากใส่ส่ำใดเราก็ใส่เนาะจ้ะเนาะ ยายใส่กระป๋องหนึ่ง ยายซื้อมาหลายไอ้กินส้ม <laughs> กินไปก็แซ่บยามนั้นส้มก็ได้ ยายสิเอาปลาร้าใส่จ้ะ นี่ ปลาร้ายายตักหม้อนี่ก็หม้อใหญ่เด้อจ้ะนี่เด้อยายจะเอามือยายวัด จ้ะ หม้อหน้ากว้างประมาณนี้จ้ะ หม้อน้อยใหญ่ อันนี้ก็สามใหญ่จ้ะ ประมาณนี้ ที่ว่าอัน มันอัน สวยหน่อยสวยใหญ่เบิ่งในกล่องก็กะบ่ถึงนั่นจ้ะเนาะ นี่จ้ะปลาแดกโตๆเนาะยายก็สิเอา เทลงต้มเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ย้านมันฟงเนาะ นี่จ้ะ ที่ยายบ่ต้มทุกวันนี่มันปลาร้าทำมามันก็งามโพดมาจ้ะ <laughs> ยายว่ามันงามโพดเนาะ <laughs> มันอันเป็นโตงามเนาะ ยายก็เลยอั่นซื้อแต่อันเป็นขวดขวดมากิน ขวดก็แซ่บจ้ะแต่สมัยตะกี้เราบ่ได้กินขวดเลยเนาะ เราก็กินแต่โตๆจั่งซี้ล่ะ <laughs> เบิ่งแหน่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะเนื้อแข็งๆยายก็สิต้มแล้วจ้ะเนาะ ยายก็สิเติมน้ำแล้วจ้ะเด้อ ยายไปเอาน้ำกัน น้ำขวดเรานี่ล่ะจ้ะ ยายก็ตวงถ้วยเก่าแล้วจ้ะถ้วยปลาร้านั่นล่ะ ใส่ถ้วยหนึ่งจ้ะใส่เท่ากันกับปลาร้าล่ะจ้ะ อยู่กับคนมักนะจ้ะเนาะสิต้มแบบใดก็ได้ เพราะว่า อยู่กับเฮาซิมเบิ่งว่าพอดีบ่นะแม่นบ่พี่น้องมันกินรสชาติบ่คือกันดอกคนกะ นี่จ้ะแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วสิเอาบักขามเปียกใส่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเฮาใส่บักขามเปียกเนี่ย มันก็สิใส่หลายมันสิส้มโพดเนาะยามเฮาใส่แกงมันสิบ่แซ่บ ยายก็สิใส่พอมันนัวๆแหละจ้ะ เพราะมันออกเปรี้ยวนิดนึงมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะสูตรพี่น้องแต่สมัยตะกี้ยายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะแม่เพิ่นพาต้มกิน ปลาแดกขวดบ่มีดอกสมัยตะกี้จ้ะ บัดนี้ยายก็สิใส่อั่น นี่จ้ะกระเทียมดองลงไปถุงหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ฝนตกครึ้มอยู่บ้านบ่เฮ็ดหยังต้มปลาร้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> จ้ะถุงหนึ่งจ้ะรสดีใส่บ่ใส่จ้ะบ่ใส่หลายดอกยายสิห่อน้อยดอกยายห่อน้อยยายสิใส่จักครึ่งเดียวจ้ะแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าผงชูรสยายบ่ใส่เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าผู้พี่น้องมักก็ใส่บ่เป็นหยังใส่ได้จ้ะนี่ล่ะสูตรปลาร้ายายก็ได้ถามว่าแซ่บบ่แซ่บแซ่บครัวไผครัวมันนะจ้ะเนาะแซ่บบ่คือกันเฮียนไผเฮียนมันแซ่บรสชาติกินรสชาติบ่คือกันปรุงเอาเด้อพี่น้องสูตรเฮาใส่ปลาแดกหน่อยก็เฮ็ดลดลงไปตามหน่อยนั่นล่ะมันบ่มีตวงเป๊ะๆดอกจ้าเฮาเฮาต้มแล้วเฮาก็กรองเฮาก็ซิมเบิ่งเฮาขาดอิหยังเฮาจั่งค่อยเติมเอาก็ได้อันนี้รสดีห่อน้อยดอกจ้ะนี่ห่อจักกรัมห่อเจ็ดสิบห้ากรัมยายบ่ใส่หมดดอกนี่แหละจ้ะประมาณนี้แหละบัดนี้ยายก็สิตั้งไฟอ่อนๆนี่จ้ะยายก็สิตัดภาพไว้แล้วก็ยายก็สิต่อ <laughs> ยายเฮ็ดบ่เป็นเนาะยายสิเฮ็ดรวดเดียวเลยยายก็โหลดลงบ่เป็นคือว่าล่ะจ้ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งตอนยายต้มตอนยายกรองนะจ้ะเนาะเปื่อยแล้วจ้ะอันยายก็บ่ต้มโดนดอกจ้ะอันต้มแค่ว่าไอ้ปลาร้าเปื่อยผักน้ำผักกระเฉดออกเนาะจ้ะเนาะน้ำใบมอนน้ำไอ้สับปะรดออกแต่ต้มโดนก็ต้มได้แต่ว่ายายบ่ต้มโดนดอกยายก็ใช้ไฟแปดร้อยล่ะจ้ะคันไฟไฟอั่นพันมันก็สิอั่นมันก็สิเดือดลวกๆๆเนาะที่แรกยายก็ตั้งไฟอ่อนๆมามันก็ค่อยละลายค่อยเปื่อยเนาะปลาร้าจ้ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะนี่บัดนี้ยายก็ปรุงไว้มันเย็นพู้นล่ะจ้ะแบบว่าเราปรุงลงเนาะเราก็สิตักเหยื่อนี่ออกเนาะตักเหยื่อนี่ไปถิ้มแล้วก็สิกรองเอาแต่นี่เนาะกรองให้มันเย็นแล้วเราก็ใส่ขวดจ้ะเราก็ซิมเบิ่งล่ะจ้ะพี่น้องซิมเบิ่งว่ามันได้รสชาติเราสิกินบ่เนาะจ้ะเนาะบ่พอหยังเราก็เติมเอาจ้ะอันแต่ว่ายามเราไปตำบักหุ่งตำหยังเราก็ได้เติมผงชูรสคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะสูตรปลาแดกยายแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวยายสิกรองให้เบิ่งจ้ะ พี่น้องแล้วแล้วจ้า มาซิมนำยาย ยายสิเอาไปส่งเรือนละถ้วยสองถ้วย ยายต้มแล้วล่ะจ้ะ ยายก็สิอั่นกรอกใส่ขวดไว้บ่ใส่ขวดยายก็สิใส่กระปุกไว้ใส่ตำบักหุ่งนะจ้ะเนาะ ไปเฮ็ดน้ำพริกแซ่บๆ ขอบคุณหลายเด้อที่เข้ามาชมคลิปนี้ของยายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า